อ่าสวัสดีครับ อ่าวิธีการติดตั้งแอป อ่าจากไฟล์ เอ พี เค นะครับ โดยไม่ผ่านจากตัว Play Store นะครับ อันดับแรกนะครับ ผมก็จะ เชื่อมต่อกับตัว พี ซี แล้วก็ ดึงไฟล์ เอ พี เค ไว้ แล้วก็มาโยนไฟล์ไว้ในตัวเครื่องครับ ชื่อโฟลเดอร์ว่าดาวน์โหลดนะครับ อ่าเสร็จแล้วที่ตัวเครื่องครับ เข้าไปที่ไฟล์ครับผม แล้วก็ดาวน์โหลดครับผม อันนี้คือ เอ พี เค ที่ผม ลากแล้วก็ลงไว้ในตัวเครื่องนะครับ ที่การติดตั้งก็คลิก เอ พี เค ที่เราต้องการที่จะ install เลยครับ ตอนนี้เครื่องก็จะขออนุญาต สิทธิ์ในการติดตั้งแอปจากภายนอกนะครับ โดยการผ่านไฟล์นะครับ กดที่ Setting นะครับ อ่า Allow เปิดสิทธิ์นะครับ แล้วกด Install นะครับ เครื่องก็จะทำการ install แอปนะครับผม อ่านี้ install เสร็จเรียบร้อยนะครับ ตัวแอปก็อยู่ในคลัง Application ครับ อ่า ก็จะมาแล้วอยู่ในคลัง Application ครับ ครับ ขอบคุณครับ